สวัสดีครับ มาพบกับช่อง MARK REMAP เดี๋ยววันนี้ผม พามาขี่เล่น run-in นะครับ เป็นเวฟ110หัวเวฟ125นะครับเพื่อนๆพามาขับเล่น run-in ดู feel นะครับว่าการเล่นประมาณไหน ตอนนี้ผมก็จูนยังไม่นิ่งนะครับ เป็นปลายน้ำมันE85นะครับ แต่ตอนนี้ผมเติมน้ำมัน40นะครับ มันก็จะมีอาการสะดุดสะดุดน้ำมันหนาประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็คือ ชุดสีค่อนข้างสั่นครับ นะครับ เดี๋ยวลองเปิดคันเร่งให้ดูนะครับ ตัวกดโซ่ก็ไม่ดีนะเพื่อน เพราะว่า ขาล็อกมันไม่ดีนะครับ มันต้องขับไปไถไปนะครับ เพราะว่าผมตัดสั้นเกินไป ผมต้อง พยายามกด ตัดตัวโซ่ครับ เดี๋ยวลองดูฟิวใหม่นะครับเกียร์สองก่อนครับ ตัวกดโซ่เราไม่ดีนะเพื่อนมันจะอาจจะลองไม่ได้นะครับ ผมต้องค่อยๆขยับตัวกดโซ่นะครับ เพราะรถยังไม่สมบูรณ์นะเพื่อน อะไรก็ยังมาไม่ครบนะครับ อาจจะลองได้ไม่เยอะนะครับ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่กล้าลองกลัวมันจะ เป็นปัญหาก่อนนะครับ เพราะว่าตัว ล็อกตัวกดโซ่ของผมคือ ผมตัดน็อตสั้นเกินไปนะครับ แล้วก็มันตั้งระยะไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง น็อตตัวเมียตัวที่ล็อกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใส่น็อตล็อกมันจะ แบบว่ามันจะไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง แปลงตัวกดโซ่ประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวรออะไรผมมาก่อนนะครับ พวกตัวกดโซ่พวกอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้มันยังน้ำมันหนาครับ เดี๋ยวผมต้องไปจูนนะครับ จูนเก็บนะครับ ช่วง กลางคันเร่งช่วงขับใช้งานนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นน้ำมันหนาครับ แล้วก็ตัวกดโซ่ผมต้อง พยายามไขนะครับ แล้วก็เดี๋ยว หลังจากคลิปนี้นะผมจะไปรื้อเช็คดูนะครับว่ามีเกี่ยวเฉียวชนไหมนะครับ แล้วก็ถ้าไม่เกี่ยวเฉียวชน ผมจะแต่งเบ้าฝาอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ความร้อนมันขึ้นไวนะครับ พอแต่งเบ้าฝาเสร็จเราก็จะ จูนเก็บนะครับ แล้วก็จะเทสให้ดูนะครับ ว่ามันวิ่งได้หรือไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันก็ ประมาณ 60-70% แล้วนะครับ เหลือแค่เก็บอะไรเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็ฝาครอบจานไฟตัวที่ผู้กองผมยังไม่ได้ตัวอุดมานะครับ เพราะว่าก็สั่งไปแล้วนะครับ รอแค่เขามาส่งนะครับ ตัวอุดจานไฟ เพราะว่ามันเป็นตัวของปลอมครับ มันต้องยาวครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MARK REMAP ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ